สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะ allmagicaloflove นะคะ กับอ้วนนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ วันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ วันนี้เราเปิดทีเดียว2หัวข้อนะคะ เพราะว่ามีหัวข้อแบบ เนาะใกล้วันหวยออกแล้วเนาะมีคนขอมานะคะ <laughs> ด้วยเนาะลองเข้าไปดูกันนะคะเผื่อเป็น guideline นะคะ มี3กองให้เลือกตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมา1กองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สูงมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะรับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะ กับหัวข้อวันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ3ใบ Temperance Justice แล้วก็1ไม้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันลังเลลังเลตัดสินใจอะไรก็ไม่รู้อะนะ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้นะคะ แต่สุดท้ายก็เหมือนตัดสินใจได้แล้วนะ นะคะ พลังงานของคุณมีคนเกิดราศีธนูนะคะ ราศีตุลนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนเกิดวันที่ 14 วันที่ 11 วันที่ 5 วันที่ 2 ได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ ชีวิตของคุณนะมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เปลี่ยนแล้วดีนะ พลังงานนะของคุณเปลี่ยนแล้วดีนะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแฟนเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนกิ๊กหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่แน่เนาะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไอ้ดวงของคุณน่ะมันจะเป็นช่วงแบบช่วงของการเปลี่ยนแปลงช่วงของการเปลี่ยนแปลงของดวงคุณนะตอนนี้แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยนะคะ ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่มีความยุติธรรมเพราะฉะนั้นคุณก็จะเลือกในสิ่งที่มันดีกับตัวคุณแล้วก็ดีกับทุกๆคนนึกออกไหมคะ เหมือนแบบไม่ทำร้ายใครแล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันเหมือนกับแบบ เป็นการตัดสินใจที่การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้แต่คุณก็ตัดสินใจไปในทิศทางที่ดีนะคะที่มันดีกับทุกคนน่ะเนาะประมาณนั้นช่วงนี้ก็จะอารมณ์สวิงไปนิดนึงนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากไปสักหน่อยช่วงนี้ระเบียบจะจัดไปสักหน่อยนะจ๊ะคนดีเนาะมีเกณฑ์เดินทางนะคะไม่รู้จะไปไหนสักที่หนึ่งนะคะจะไปเที่ยวหรอคะเนาะ ไปเที่ยวเลยค่ะเพราะอะไรดวงคุณมันต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแล้วดีนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะเหมือนบางคนก็ถือเคล็ดก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยววันหยุดแล้วนะคะก็ไปนอนค้างที่ไหนสักคืนนึงแล้วก็กลับมานะคะ นะคะกลับมาแล้วดวงเปลี่ยนเลยนะดวงนี้ดีเลยนะดวงของคุณนะนะคะ จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งนี่แหละอาจจะเป็นเรื่องงานนะมันเด่นเรื่องงานเนาะก็ไม่รู้นะบางคนที่อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเริ่มได้เลยเนาะดวงของคุณมันอยู่ช่วงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแล้วดีอะแสดงว่าสิ่งที่คุณจะทำมันดีนะคะถ้าเป็นเรื่องงานไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ไพ่บอกนะคะให้เริ่มต้นอะไรจากเล็กๆก่อน เนาะ ให้เริ่มอะไรจากเล็กๆก่อนแค่นั้นเองนะคะอย่ายิ่งใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ นะคะมาดูกัน วันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรคนคนนั้นเขาเป็นใคร อ๋อ Temperance นะคะ Queen ถือดาบ The Star สองไม้ Hermit ไม่ได้ใช้นาน <laughs> จำไม่ได้ <laughs> โอ้ยนะ ดูจากเลขแล้วก็ต้องมาจำอีกเนาะมันเป็นไพ่ Hermit นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะคนคนนี้นะกินดีอยู่ดีสุขสบายดีนะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะเป็นคนตรงๆนะคะเป็นคนที่แบบ โลกส่วนตัวสูงมากๆเลยแต่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ปรับตัวเก่งไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะปรับตัวของเขาได้นะคะคนนี้อยู่ได้หมดแหละทุกที่นะคะ เป็นคนที่อะไรอารมณ์ขึ้นลงลงพอกับคุณเลย <laughs> อารมณ์ไม่ค่อยคงที่อารมณ์สวิงไว้ทองหรือเปล่านะคะ เป็นคนที่อะไรบางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานแบบมีสาขามีอะไรก็ได้นะหรืออาจจะทำงานสองอย่างขึ้นไปนะคะอาจจะมีแบบ ทำงานส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็ทำงานประจำด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นคนที่ดูดีขึ้นไปถึงขั้นหน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะดูแลตัวเองดีมากๆเลยคนคนนี้นะคะไม่ว่าจะอายุแค่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะดูอ่อนกว่าวัยด้วยซ้ำนะเพราะเราดูแล้วอ่ะเขาเป็นคนแบบแต่งตัวดีนะคะถ้าไม่แต่งตัวดีดูภูมิฐานก็คือสวยหล่อเลยนะคนคนนี้นะคะก็คือดูดีขึ้นไปนะคะไม่มีขี้เหร่เป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงไปสักนิดนึงนะคะเป็นคนดูนิ่งๆนะคะเป็นคนนิ่งๆเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากนะเจ็บคอ <laughs> อะไรประมาณนั้นแต่เขาจะเป็นคนชอบลงมือทำมากกว่านะคะคนคนนี้ปากหนักไปสักหน่อยนึงนะคะ เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยทีเดียวกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะเป็นคนจริงจังกับชีวิตบางครั้งเขาจริงจังกับชีวิตมากจนเกินไปเลยทำให้เขาดูเครียดนะประมาณนั้นเนาะ พลังงานโอเคอยู่คนคนนี้นะคะ แยกแยะถูกผิดได้นะไม่ได้ถึงขนาดกับแบบหลงไปในแบบกิเลสอะไรมากมายแต่อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะธรรมชาติของความเป็นมนุษย์เนาะ มาดูกันนะคะว่า วันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไร มาดูกันใบแรกนะคะ6ดาบ4ถ้วย คิงถือถ้วยโอ้ยจะร่วงอีกแล้ว ควีนถือถ้วย หกไม้นะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรวันนี้ ทำไมมันดูห่างๆความสัมพันธ์อะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังคุยกันอยู่หรือเปล่านะคะหรืออาจจะลักษณะแบบ ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายไหมหรือมันห่างๆอ่ะอาจจะแบบอยู่ไกลกันนะคะอาจจะลักษณะแบบไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยอะไรอะไรมันก็ไม่เป็นดั่งใจนะเขารู้สึกงอนนะรู้สึกงอนรู้สึกไม่พอใจรู้สึกไม่โอเคอะนะรู้สึกน้อยใจรู้สึกนอยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจอะในความสัมพันธ์อะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมันขึ้นแบบนี้นะคะรู้สึกยังไงเนาะ เขาลังเลลังเลกับความสัมพันธ์ของคุณน่ะ บอกไว้ก่อนนะว่ายังไม่คิดจะจริงจังขอโทษจริงๆนะคะคุณอาจจะเพิ่งคุยกันอาจจะเพิ่งรู้จักกันหรืออาจจะเพิ่งมีประเด็นกันไปก็ได้นะคะเพราะว่ามันมี6ดาบขึ้นมานะคะแสดงว่ามากับสีถ้วยด้วยอ่ะมันเหมือนกับอะไรบางอย่างที่มันยังไม่พอดีกันอะไรบางอย่างที่มันยังจูนกันไม่ได้อะอะไรบางอย่างที่มันยังแบบ ไม่ได้ตรงใจ 100% น่ะประมาณนั้นนะคะลังเลลังเลตัดสินใจไม่ได้เลยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณน่ะความรู้สึกของเขาตอนนี้นะเหรอคะก็มันเป็นความรู้สึกฉันมิตรอยู่เลยค่ะมันยังไม่ได้เป็นความรู้สึกรักหรือว่าถึงขนาดจะชัดเจนนึกออกไหมคะ ขอโทษจริงๆนะคะพลังงานมันออกแบบนั้นเนาะลักษณะแบบ ก็ยังไปได้อีกอะ ความรู้สึกตอนเนี้ยก็มันเป็นความรู้สึกดีก็จริงแต่มันไม่ได้ดีมากพอที่จะถึงขนาดกับมาทำความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้คือเหมือนขอดูก่อนอะเขาก็ยังหวานเสน่ห์อยู่เลยอะคนคนนี้นะคะยังหวานเสน่ห์ยังบริหารเสน่ห์เก่ง อยู่เลยตอนเนี้ยนะคะ ก็ยังแบบยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้คิดที่จะลงหลักปักฐานอะไรกับคุณเนาะขอโทษจริงๆนะคะไพ่มันออกมาแบบนั้นเนาะคุณดูไปก่อนก็ได้แต่อย่างน้อยอะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ เป็นมิตรกันนะคะไม่ได้มาลักษณะแบบมาหลอกลวงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ มันเป็นความรู้สึกมิตรนะคะ เป็นมิตรกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันได้อะไรประมาณนี้นะคะดูไปก่อนเนาะก็ยังไม่มีอะไรค่ะของเนี้ยนะคะยังไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันเป็นแบบนี้เนาะเขาขอดูก่อนนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปนะคะยังไม่ได้ปล่อยมือเนาะ ก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะแต่แค่แบบ มันยังไม่มากพอเท่าที่จะมาสร้างความชัดเจนแค่นั้นเองนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่2นะคะกับหัวข้อวันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ3ใบเนาะวันนี้นะคะ ใบแรกนะคะ8ถ้วยใบที่2 9ไม้ใบที่3 7ดาบนะคะพลังงานของคุณนะคะ รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะรู้สึก ไม่โอเคเลยกับช่วงนี้นะอยากจะหันหลังให้กับทุกอย่างเลยทีเดียวนะจ๊ะเห็นไหมอยากจะหันหลังให้กับทุกอย่างนะคะ พลังงานของคุณมีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้นะคะคุณเบื่อมากเลยอ่ะคุณอยากเปลี่ยนแปลงอ่ะคุณอยากจะไปไหนสักที่หนึ่งบางคนก็อาจจะอยากเปลี่ยนงานก็ได้นะเบื่อเซ็งๆอ่ะกับอะไรเดิมๆกับปัญหาเดิมๆนะคะกับอะไรเดิมๆสถานการณ์แบบเดิมๆที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบอยากจะหันหลังให้กับทุกอย่างอะอะไรประมาณนั้นนะคะเบื่อหน่ายชีวิตมากเลยช่วงนี้ไปเที่ยวสิคะ เห็นไหมอย่ามัวแต่มองสิไปเลยเนาะเผื่อแบบอะไรมันจะดีขึ้นเนาะนะคะ ภาระก็เยอะนะบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะแบบเป็น เสาหลักของครอบครัวก็ได้นะคะตัวของคุณเนาะภาระมันเยอะเหลือเกินนะคะแต่ถามว่ายังไหวอยู่ไหมมันก็ไหวอยู่หรอกแต่มันรู้สึกแบบมันเหนื่อยแค่นั้นเองนะคะมันรู้สึกเหนื่อยเนาะ กองนี้นะ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะพึ่งใครไม่ค่อยได้เลยนะคะพึ่งตัวเองดีที่สุดนะคะอย่าไปหวังอะไรกับคนอื่นนะคะหวังกับตัวเองดีที่สุดเหนื่อยหนักไปสักหน่อยนึงแต่คุณจะผ่านได้ด้วยตัวของคุณเองนะกองนี้นะคะ ระวังของหายนะไปไหนมาไหนเนาะถ้าหากเดินทางก็ระวังของหายก่อนกลับก็ดูดีๆนะคะหรือไปแวะที่ไหนก็ดูดีๆนะคะเผื่อมันหล่นหรืออะไรเราไม่ทันได้มองนะคะเช็คดูดีๆนะคะก่อนออกจากสถานที่นั้นเนาะ ก็ยังไม่มีอะไรค่ะ แต่ถ้าถามเป็นเคราะห์หรืออะไรเจ็บป่วยไม่สบายยังไม่มีนะก็จะมีแต่พวกของหายมากกว่าของคุณนะ หายไม่รู้ตัว <laughs> ประมาณนั้นนะคะรู้อีกทีนะรู้ตัวอีกทีมันหายไปไหนเราไม่รู้อะไรประมาณนั้นเนาะ มาดูกันวันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะคนคนนั้นเขาเป็นใคร5ไม้โอ้ร่วง Devil The Emperor มันก็กระเด็นดี The Sun แล้วก็1ไม้นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะคนคนนี้เหรอคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานของเขานะโดดเด่นมากๆเนาะงานเยอะงานยุ่งนะก่อนหน้านั้นเนี่ยเครียดหงุดหงิดไปหมดเป็นคนขี้รำคาญคนคนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเขาเป็นคนขี้รำคาญเป็นคนขี้หงุดหงิดนะเป็นคนที่มี ภาวะความเป็นผู้นำสูงมีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์คนคนนี้มีนะแต่อยู่ที่ว่าเขาจะเปิดเผยหรือเปล่าเหมือนเขามีอ่ะแต่เขาก็ ซ่อนไว้อ่ะหรืออาจจะลักษณะแบบ เขาอาจจะไม่ได้บอกฐานะที่แท้จริงอะให้คนอื่นรู้ก็ได้เหมือนแบบจริงๆเขาอาจจะรวยมากๆอะแต่เขาก็ไม่ได้ไปบอกใครอะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นลักษณะของคนที่ทำงานแบบมีใต้โต๊ะอะ <laughs> ก็ได้นะคนที่ทำงานอะไรที่มันเป็นเทาๆก็ได้นะเหมือนมันต้องมีใต้โต๊ะมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะคะแต่เป็นคนโดดเด่นมากๆเลยเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมเป็นคนมียศมีตำแหน่งก็ได้นะคะหรือเป็นเจ้าของกิจการรองลงมาก็คือเป็นระดับหัวหน้าก็คือระดับสั่งการนะคะมีลูกน้องเนาะมีบริวารนะคะชีวิตนะคะของเขาเนาะ ช่วงนี้นะคะช่วงนี้เข้าร่องเข้ารอยแล้วนะอะไรก็ตามที่มันรู้สึกหงุดหงิดอะไรก็ตามที่เขารู้สึกจะต้องตัดสินใจเหมือนเขาตัดสินใจได้แล้วนะคนคนนี้นะคะเมื่อก่อนน่าจะเจ้าชู้มากล่ะคนคนนี้นะคะแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะดีขึ้นนะเพราะดวงของเขามันต้องเปลี่ยนมันถึงเวลาแล้วที่ดวงของเขามันจะต้องเปลี่ยนลักษณะก็จะคล้ายๆกงล้อแห่งโชคชะตาของเขาอ่ะมันหมุนแล้วนะคะมันหมุนเนาะมันหมุนไปสู่สิ่งที่มันจะดีกว่าหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็คือเหมือนแบบเห็นไหม The Sun ขึ้นมานะอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้นะในชีวิตของเขาเนี่ย The Sun มากับ The Emperor แล้วก็มากับหนึ่งไม้เนี่ยเนาะ นะชีวิตของเขาก็จะกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาต้องตัดสินใจนะคะแต่สุดท้ายเขาก็เลือกได้เลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะประมาณนั้นเนาะแต่ก่อนหน้านั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะจะดู dark ๆไปสักหน่อยหนึ่งดู dark ๆดูเทาๆดูแบบ มีเล่ห์มีเหลี่ยมอะไรประมาณนั้นแหละนะคะแต่สุดท้ายนะคะมันเหมือนเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะประมาณนั้นคือเหมือนชีวิตมันจะแบบ dark ๆเทาๆเหมือนเดิมก็ไม่ไหวเนาะ คนเรามันก็ต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเนาะไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็กเลยถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็นิสัยเด็กหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคนคนนี้นะคะเห็นไหมเห็นเด็กไหมผ้าก็ไม่ใส่นะไม่เด็กได้ไงเนาะแก้ผ้านะโป๊จังเลยเนาะมาดูกันวันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคนคนนี้นะคะ The Death ไว้ <laughs> ใบแรกก็ The Death เลยนะ เนาะ9เหรียญ ควีนถือถ้วย2เหรียญ The Lover เขารู้สึกกับคุณอย่างไรวันนี้ เขาเครียดมากเลยนะ แต่มันผ่านไปแล้วกับความเครียดของเขาอะ กองนี้จะได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ถ้ามันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะหรือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่โสดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปโสดมานะกองเนี้ยนะมันจะเป็นความรักที่เปิดเผยความรักที่บอกใครๆได้เขารักคุณกองเนี้ยมันชัดเจนมากๆเลยนะคะกองนี้มันเป็นความรักนะคะมันเป็นความรักที่แบบเป็นรักแท้นะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ด้วยความที่แบบ คุณกับเขาน่ะเวลาคุยกันมันเหมือนคุยกันได้ไม่กี่คำมันเหมือนชิงไหวชิงพริบกันไหมลักษณะมันจะประมาณนั้นแหละนะคะแต่ก็ไม่ได้เชิงชวนกันทะเลาะนะมันก็เหมือนกับแบบมันจะไม่ออกแนวหวานๆนะ ก่อนหน้านี้มันจะออกแนวแบบเหมือนเพื่อนคุยกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยชิงไหวชิงพริบกันประมาณนั้นแหละนะคะเขารู้สึกยังไงเขาก็รักคุณสิกองเนี้ยนะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะทั้งสองฝ่ายเลยก็ว่าได้นะคะ เราบอกแล้วนะพลังงานของเขาการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้นะเขากำลังตัดสินใจนะแสดงว่าก่อนหน้านั้นเขาจะต้องไม่โสดหรืออาจจะโสดไม่สนิทนะคะถ้าไม่โสดก็คือแบบมีคู่อยู่แล้วมีตัวหลักอยู่แล้วหรืออาจจะลักษณะแบบ มีคนโน้นคนนั้นคนนี้แต่ยังไม่ชัดเจนกับใครสักคนคือไม่ยอมลงหลักปักฐานกับใครอะนะคะแต่ตอนนี้เหมือนเขาคิดได้แล้วนะแล้วเขาเลือกคุณนะเนี่ยกองเนี้ยนะคะ คุณก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นรักแท้เลยอะของเขานะพร้อมที่จะจบทุกอย่างพร้อมที่จะไปเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะพร้อมที่จะเคลียร์ตัวเองทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะมาเริ่มต้นใหม่เนาะ นะคะประมาณนั้นนะรู้สึกดีค่ะก็ยังรักอยู่นะคะกองนี้มันเป็นรักแท้นะคะ มันเป็นรักแท้แต่ก่อนหน้านั้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่านะดูคุณเซ็งๆเบื่อๆเหมือนอยากจะหันหลังให้กับทุกอย่างแสดงว่าเหมือนคุณไม่ค่อยจะเชื่อหรอกว่าเขาแบบจะทำได้มันเรื่องจริงนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขาเจ้าชู้นะคนคนนี้ <laughs> เขาเจ้าชู้มาก่อนค่ะ เจ้าชู้มากๆเลยด้วยซ้ำไปเนาะไม่รู้ว่าลูกเขาเมียใครนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดเพิ่มนะคะมันเปิดแค่5ใบนะแต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน <laughs> คนที่คุณมาถามหานะ แต่ตอนนี้ก็เป็นคนใหม่แล้วค่ะเป็นคนใหม่แล้วนะคะเป็นตัวของตัวเองเป็นอะไรที่เป็นแบบเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะเขาตัดสินใจแล้วนะคะ กับคุณเขาก็ตัดสินใจแล้วเหมือนกันนะพร้อมที่จะไปจบปัญหาเก่าๆคนเก่าๆคนที่มีอยู่หรืออะไรทั้งหมดเลยแล้วมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะตัดสินใจแล้วแต่อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะเอายังไงเพราะพลังงานของคุณมันแบบเบื่อหน่ายเซ็งอยากจะหันหลังให้กับทุกอย่างหรืออยากเอาอะไรสักอย่างละอะไรประมาณนั้นนะคะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะหัวข้อวันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ3ใบวันนี้นะคะ2เหรียญนะคะ3เหรียญ แล้วก็5ดาบไว้คนนี้ดื้อนะเนี่ย ไม่ดื้อธรรมดาดื้ออะไรรู้ไหมดื้อเงียบ <laughs> ไม่เถียงนะแต่ไม่ทำตามอ่ะ นิ่ง พลังงานของคุณมีธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคุณเกิดวันที่2วันที่3วันที่5ได้นะคะลัคนาราศีไม่ตรงแต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้เนาะลองมาฟังก่อนนะคะพลังงานของคุณก่อนหน้านั้นนะมีทาง2ทางให้เลือกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคิดอะไรนะคะแต่สุดท้ายตัดสินใจได้ไหมยัง มันเครียดนะคะมันเครียดก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นก่อนเนาะยังไม่ตัดสินใจยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละประมาณนั้นนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเครียดนะคะ คุณหมุนได้อยู่เงินน่ะมันยังไม่ถึงขนาดที่จะทำให้คุณลำบากนะคะเรื่องเงินไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกแต่คุณน่าจะเครียดไปเองนะ ลำบากสุดของกองนี้คือหมุนได้นึกออกไหมคะคือหมุนได้นะคะเพราะคนอย่างคุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะเป็นคนที่วาจาเป็นทรัพย์อยู่แล้วนะคะพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะค้าขายนี่รวยเลยนะจะบอกให้กองนี้นะคะมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวนะตั้งแต่เด็กเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีทิฐิแรงไปสักหน่อยหนึ่งมีความคิดเป็นของตัวเองที่ดื้อไปสักหน่อยหนึ่งนะคะบ่อยครั้งเนาะทะเลาะกับผู้ใหญ่ในบ้านของตัวเองอะ บ่อยมากเลยตั้งแต่เด็กแล้วด้วยซ้ำไปไม่ใช่เพิ่งจะเป็นนะคะเหมือนคุณแบบ คุณค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นในความคิดของคุณไงโดยเฉพาะถ้าคุณรู้สึกความรู้สึกของคุณนะ คุณคิดว่ามันไม่ผิดอ่ะโอ้โหยังไงคุณก็ไม่ยอมประมาณนั้นนะคะ เนาะ แต่ก็ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าดื้อจนได้ดีเนาะกองเนี้ย <laughs> ดื้อจนได้ดีนะเนี่ยนะคะเพราะอะไรเพราะคุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าเสี่ยงไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่กล้าอะไรเลยประมาณนั้นเนาะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรคนคนนั้นเขาเป็นใคร Hermit นะคะ Justice โอ้ร่วง มันกระเด็นมาแล้วเนาะ The Fool King ถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ คนคนนี้เขาเป็นใครนะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนไม่ยึดติดเป็นคนหลั่นล้าเป็นคนเจ้าสำราญเป็นสายเปย์นะคะถ้าถูกใจนี่แพงแค่ไหนก็จ่ายไหวนะต้องถูกใจด้วยนะถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เปย์หรอกนะ ประมาณนั้นเนาะ เลือกเปย์นะเนี่ยเขาเรียกว่าสองมาตรฐานหรือเปล่า ประมาณนั้นเนาะ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากๆเลยนะคะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากนะคะเป็นคนที่สะอาดสะอ้านเป็นคนระเบียบจัดนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาอะไรของเขาไปวางไว้ผิดที่นี่ไม่ได้เลยนะบ้านแตกนะคนคนนี้นะคะพูดจาโผงผางนะคะไม่ค่อยกลัวใครนะคะเป็นคนที่มีเล่ห์มีเหลี่ยมได้ด้วยนะเขาฉลาดไงคนคนนี้นะคะเขาฉลาดเป็นคนที่ฝืนตัวเองไม่เป็นนะคะเป็นคนสุขนิยมอยู่กับความสุขคนคนนี้นะถ้าใครก็ตามที่เขาคุยหรือเขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขเขาอยู่กับคนนั้นแหละประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าอะไรก็ตามในชีวิตถ้าไม่ใช่ความสุขของเขาแล้วมาเป็น toxic ในชีวิตของเขาเขาก็สามารถที่จะเดินออกไปได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย บอกไว้ก่อนเลยนะคนคนนี้นะคะ เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนไม่ยึดติดไงนะคะเขาเป็นคนไม่ยึดติดเนาะเป็นคนใจดีใจบุญเป็นสายเปย์เลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าถูกใจนี่แค่ไหนก็จ่ายไหวนะแพงแค่ไหนจ่ายไหวนะคนคนนี้เท่าไหร่ว่ามา อย่างนี้เลยนะเป็นคนที่ทำอะไรวางแผน5ปี10ปี20ปีนะคะ เป็นคนฉลาดไม่เสียเปรียบใครง่ายๆกองเนี้ยนะคะเป็นคนที่หาลู่ทางหาช่องทางเก่งมากๆเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะแต่คนคนนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เขาอยู่กับความสุขเพราะฉะนั้นนะคนที่รอบข้างของเขานะเขาก็จะทำให้มีความสุขเหมือนกันนั่นแหละเนาะสบายๆอ่ะลักษณะแบบสบายๆแต่บางทีอ่ะบางอารมณ์นะอารมณ์คนนี้นะบางทีมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะอารมณ์แปรปรวนง่ายก็มีนะเขาเรียกว่าคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง <laughs> ก็คนสุขนิยมอะไรที่มันไม่มีความสุขมันก็ไม่อยู่อ่ะนึกออกไหมนะประมาณนั้นนะคะมาดูกัน ว่าวันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไร6ดาบ6ไม้ คิงถือถ้วย เชเรต แล้วก็7ไม้นะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ทำไมเขารู้สึกแบบมันมีความห่างไกลเนาะความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือเปล่ามันจะต้องเดินทางมาเจอกันนะเนี่ยประมาณนั้นนะคะ ความรู้สึกของเขาเขายังอยากจะไปต่อนะคะจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะ แต่ถามว่า ไพ่ความรักมันไม่ขึ้นกองเนี้ยต้องขอโทษจริงๆนะคะเต็มที่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ คือประมาณว่า ก็อยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้นะคะอาจจะมีชวนกันไปทานข้าวนะหรือไปที่ไหนสักที่หนึ่ง นะคะเขาอยากจะชวนคุณไปไหนสักที่หนึ่งอะไปทานข้าวอาจจะมีแบบไปทานข้าวกันนะออกไปทานข้าวหรือไม่อย่างนั้นก็ไปเที่ยวกันก่อนหรืออะไรประมาณเนี้ยความรู้สึกของเขาวันนี้นะคะแต่ว่าไพ่ความรักมันไม่ขึ้นเนาะเขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่า คุณกับเขาจะพอดีกันหรือเปล่านะแต่ความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่พอใจนะคะแต่มันยังไม่ใช่เป็นแบบความรักเหมือนกองที่ผ่านมานะคะกองเนี้ยเนาะเพราะว่าดูแล้วอ่ะความสัมพันธ์น่ะของคุณเนี่ยถ้าไม่ไกลกันก็คือเหมือนไม่ค่อยได้คุยกันนะคะเหมือนมันห่างๆความสัมพันธ์มันห่างๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะหรือมันอาจจะลักษณะแบบเป็นความสัมพันธ์แบบ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะเหมือน คนแบบต่างถิ่นต่างที่แดนไกลก็ได้นะคะเหมือนมันต้องมาเจอกันนะเหมือนมันต้องนัดมาเจอกันต้องเดินทางมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ใกล้กันมากนะหรือถ้าอยู่ใกล้กันก็คือไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะมันดูห่างๆนะคะกองเนี้ยเนาะ ความรู้สึกก็ยังดีอยู่ค่ะมันยังเป็นความรู้สึกดีๆมันเป็นความรู้สึกที่อยากจะเดินหน้าต่ออยู่นะคะ อยู่ในระดับหนึ่งประมาณนั้นนะคะก็ลองดูก่อนค่ะเผื่อเขาชวนไปทานข้าวหรือชวนไปไหนสักที่อ่ะนะถ้าคุณยังอยากจะรู้จักกันให้มากกว่านี้หรือว่าอยากจะแบบให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปมากกว่านี้นะคะ ก็ไปได้นะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดกับเลวร้ายมากนะคะ ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะที่มีรักมีโลภมีโกรธมีหลงประมาณนั้นนะคะ ดูคุณเครียดนะเนี่ยพลังงานของคุณก็เครียดอ่ะดูเครียดนะคะ ความรู้สึกยังดีอยู่นะคะแต่แค่อยากรู้จักกันให้มากกว่านี้อยากรู้จักตัวตนของคุณอยากที่จะไปลองไปทานข้าวนะคะลองไปเที่ยวด้วยกันก่อนหรืออะไรประมาณนี้แต่เขายังไม่ได้เทใจให้คุณอะไรไปมากมายนะคะ ลักษณะแบบ ความรู้สึกแบบมิตรนะคะ อย่างนั้นก่อนนะคะตอนนี้แต่ก็ยังเป็นความรู้สึกดีความรู้สึกที่อยากจะสานสัมพันธ์ต่อความรู้สึกที่อยากจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นะคะก็มีโอกาสนะกองนี้จะได้ไปทานข้าวไปเที่ยวด้วยกันนะคะลองไปดูก่อนเนาะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ